แอฟ ทักษอรเผยภาพ สองศูนย์หนึ่งหก ความทรงจำคู่น้องปีใหม่น่ารักอบอุ่นหัวใจ กำลังเป็นกระแสไวรัลยอดฮิตในโลกโซเชียลมีเดียสำหรับเทรนด์การย้อนเวลาหาอดีตกับปี สองพันสิบหก เพื่อดูว่าในตอนนั้นเรากำลังทำอะไรอยู่ หรือมีโมเมนต์อะไรเกิดขึ้นบ้าง งานนี้นางเอกสาวหน้าหวานขวัญใจมหาชนอย่างแอฟ ทักษอรนั้นก็ไม่พลาดที่จะขุดภาพทรงจำในอดีตที่แสนพิเศษมาร่วมชาเลนจ์นี้ด้วย โดยภาพส่วนใหญ่นั้นจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขกับลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ ภาพที่แม่แอฟนำมาแชร์นั้นเป็นช่วงเวลาที่น้องปีใหม่ยังเป็นเด็กน้อย ตัวเล็กตะมุตะมิที่อยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่ ทุกภาพสะท้อนให้เห็นถึงสายใยความรักและความผูกพันที่เหนียวแน่น เป็นภาพความทรงจำที่แฟนคลับเห็นแล้ว ต่างพากันอมยิ้มให้กับความน่ารักน่าเอ็นดูของสองแม่ลูกคู่นี้ความพิเศษนั้นก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เมื่อเพื่อนสนิทของแอฟ ทักษอรก็ได้ร่วมย้อนความหลังด้วยการโพสต์ภาพแห่งความทรงจำที่ไม่ได้เปิดเผยได้เห็นที่ไหนมาก่อน ทำให้แฟนๆนั้นเห็นอิริยาบถที่เป็นธรรมชาติและหาดูได้ยากของทั้งคู่ จากเด็กน้อยในภาพเมื่อปี สองพันสิบหก เติบโตมาเป็นสาวน้อยในวันนี้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสดใสร่าเริงและพลังบวกเหลือล้น น้องปีใหม่กลายเป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาด้วยนิสัยที่น่ารัก ขี้เล่นและกล้าแสดงออก สมกับเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงๆค่ะ ได้รับความสวยและความเก่งมาจากคุณแม่เต็มๆ น้องปีใหม่คนเก่งน่ารักเติบโตสมวัยจริงๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ